สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเรียนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มเป็นซีรีส์ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับคนขอมาขอคนเดียวกันนะอยากรู้ว่าถ้าสลับตำแหน่งเดียวเนี่ยหรือว่าเปลี่ยนเลขหนึ่งตัวจากความหมายต่างกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้มารีวิวกันต่อครับวันนี้คือเลขกลุ่ม สอง หกสามหกนะครับเมื่อวานเป็นสองหกสามห้านะวันนี้สองหกสามหกครูเอกตั้งชื่อว่าเติมฝันดั่งหวังนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันเลยนะครับก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนมีแค่สองคู่นะเมื่อวานมีสามคู่วันนี้มีสองคู่คือเลขคู่สองหกหกสองแล้วก็สามหกหกสามนะครับ กลับไปดูย้อนหลังได้ที่กลุ่มเลขคู่เนาะ ใครสนใจอยากจะดูเลขกลุ่มสามตัวนะครับก็ไปดูที่กลุ่มสองหกสาม สามหกสองนะครับมีแค่กลุ่มเดียวนะ ไอ้หกสามหกนะมันดูแค่เลขคู่สามหกหกสามก็ได้ละนะครับเพราะว่ารีวิวสามตัวเนี่ยคุยไม่ได้ทำแบบเลขซ้ำ อ่าเพราะต้องต้องตัดออกอ่ะเพราะเพราะรีวิวแบบภาพรวมพอรีวิวภาพรวมไม่ได้ลงตำแหน่งมันก็เหมือนเอาแค่ดาวสองดาวมาคุยกันพอเอาดาวสองดาวมาคุยกันว่ามาเจอกันแล้วเกิดอะไรบ้างเนี่ยมันก็เลยไม่จำเป็นนะครับ แต่ถ้าเป็นเลขไม่ซ้ำเนี่ยก็รีวิวได้เพราะมันมีสามตัวเราสามารถเอาสามดาวเนี่ยมาเชื่อมโยงถอดรหัสแล้วก็ไปลงตำแหน่งหน้ากลางท้ายอ่ะแต่ไม่ได้ลงแต่ไม่ได้สลับแบบลำดับเลขนะครับ เอาไปดูแค่ตำแหน่งหน้ากลางท้ายแค่นั้นนะครับแต่ว่าถ้าจะเจาะจริงๆเนี่ยทำมันวันนี้สองหกสามหกนะอ่ะมา สองหกสามหกนะครับ พอตั้งชื่อว่า เติมฝันดั่งหวังแน่นอนว่ามันเป็น ความคิดการตัดสินใจ นะครับทำไมถึงใช้ว่าดังหวัง ส่วนใหญ่แล้วคนที่มีเลขหกขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนนะครับส่วนใหญ่แล้วคนที่มีเลขหกลงท้ายนะครับ เป็นคนที่มักจะทำอะไร เรียกว่าตามใจตัวเองเสมอ คำว่าตามใจตัวเองเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าถ้า มันอาจจะฟังแล้วดูแบบแย่ๆนะแต่ถ้ามองในมุมของคนดีๆนะครับ เขาเรียกว่ารักตัวเอง เขาเรียกว่าคนรักตัวเองรู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันตอบโจทย์ตัวเองแล้วมันสบายใจ เขาจะทำสิ่งนั้น นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะก็คือถ้าอะไรไม่สบายใจก็เลี่ยงไปนะไม่ได้ปะทะไม่ได้อะไร นะครับแต่ถ้าอยู่ในคนไม่ดีเนี่ยสมมุตินะอยู่ในคนไม่ดีคนที่คิดพูดทำไม่ดีเนี่ยแล้วแบบมีหกถ่ายแน่นอนเราเรียกว่าเห็นแก่ตัวได้หาวิธีไหนก็ได้ที่จะเอามาซึ่งผลประโยชน์ของตัวเองนี่คือความเป็นเลขหก ท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผมผมเลยว่ามันเป็น ความหวังความตั้งใจความอยากปรารถนาของเขาอ่ะ คนเลขหกท้ายอยากทำไงก็ได้ทำ อยู่ที่ว่าเขาจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีแค่นั้นเองแต่ถ้าเป็นคนดีก็ ปกติครับก็คือไม่ได้มีอะไรซีเรียสก็คือเป็นคนที่รักตัวเองอยากทำอะไรเพื่อตัวเองแล้วก็เลี่ยงเขาเรียกว่าเลี่ยงแรงปะทะได้เก่งพอสมควรทั้งๆที่เป็นคนที่มีแรงปรารถนาอยากได้นู่นนี่แต่เขาหาวิธีทาง คือหาวิธีเพื่อให้ตอบโจทย์ตัวเองคล้ายเลขเก้า คล้ายเลขเก้าแบบนั้นเลยแต่ว่าเลขเก้าเนี่ยเขาจะทำของเขาเลยโดยไม่ไม่ได้สนใจว่าเขาชอบไม่ชอบแต่หกเนี่ยทำเฉพาะสิ่งที่ชอบเท่านั้น สิ่งที่รู้สึกดี แต่เก้าเนี่ยมันทำทุกเรื่องชอบไม่ชอบก็ทำไปก่อนยังไงก็ได้ค้นคว้าและอะไรเงี้ยประมาณนั้น นะครับอ่ะนี่คือหกท้ายข้อเด่นข้อด้อยพิจารณาดู นะครับว่าชอบไม่ชอบยังไงตำแหน่งต่อมา นี่คือความต่าง ของเลขห้าเลขห้าเมื่อวานทำอะไรก็จะคิดไปหมดแต่เลขหกเนี่ยไม่ใช่ทำเฉพาะสิ่งที่ใช่ นะครับ ตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขสามอ่าสามห้าก็คือความชัดชัดเจนเด็ดขาดแต่สามหกเนี่ยคือ ทำอะไรก็ได้กล้าที่จะเป็นตัวเอง นะครับ สามห้าอาจจะมีบรรทัดฐานมีความเป็นตัวเองแบบคล้ายๆว่าอะไรในใจอยู่แต่สามหกคือ ต้องอย่างนั้น <laughs> คือมันจะตึงขึ้นมาเขาบอกว่าสามห้าเนี่ยบอกว่าตึงแล้วนะเมื่อวานตึงมีระเบียบมีอะไรไม่ต้องมานั่งพิจารณาแต่สามหกเนี่ย ตึงแบบไม่ได้พิจารณา <coughs> จะบอกว่าไงดี ไม่ต้องพิจารณาต่อ สมมติว่าสามห้าเวลาคุยกับคนอื่นนะสามห้าจะบอกว่าอ่าถ้าคุณมีเหตุผลอะไรก็ว่ามามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผมมีความเชื่อมั่นในตัวผมแบบนี้ ถ้าคุณมีอะไรที่แบบหนักแน่นพอเอาโอเคมาคุยกันแต่สามหกต่อให้ทางนู้นหรือคนที่คุยกันน่ะ มีความเป็นแบบเหตุผลมากพอยังไงแต่สามหกก็เลือกทางตัวเองอยู่ดี <laughs> นึกภาพออกใช่ไหมเพราะนั้น ถามว่าคำว่าตึงนี่หมายถึงเขารู้สึกผมคือมันตึงคนอื่นน่ะแต่สำหรับเขาคือถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจะเอาแบบนี้จะทำแบบนี้ คือเขาเขาเกิดเขาประมาณว่าเกิดมาทำเพื่อบางสิ่งที่ตอบโจทย์ตัวเองเท่านั้นประมาณนั้น นะครับนี่คือสามหกนะครับตำแหน่งต่อมาก็เป็นหกแล้วก็เป็นอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆแต่เขาสามารถ แสดงออกในสิ่งที่เขาเป็นให้คนอื่นรับรู้ โดยที่เขาไม่ได้คาดหวังว่าคนอื่นจะต้องมองแต่เป็นหกสามห้านี่ไม่ใช่นะครับ หกสามห้าอีกเรื่องหนึ่ง คือเขาแสดงออกในความเป็น ความเข้าอกเข้าใจมีเหตุมีผลมีความหนักแน่นของเขาทำให้คนรอบข้างหกสามห้าเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเออคนเนี้ยมันดูน่าไว้ใจได้อะคุยได้อะไรเงี้ยแต่หกสามหกเนี่ย มีความรู้สึกว่า ชื่นชมชื่นชอบแหละแต่ว่า อาจจะคุยไม่ได้ <laughs> เพราะจะไม่เปลี่ยนอะไรเขาคงไม่เปลี่ยนอะ นึกภาพออกใช่ไหมเออหกสามหกจะเป็นคนแบบนั้น แต่ก็ดีนะก็ดีในในแต่ละมุมแล้วแต่คนชอบนะเออนะครับแล้วพื้นฐานการทำงานเป็นเลขสองอ่าเป็นเลขสองแน่นอนว่าทำงานร่วมกับคนอื่นได้แต่การทำงานในรูปแบบของสองหกสามหกหรือว่าการทำงานร่วมกับคนอื่นของสองหกสองจะเป็นลักษณะของ ทำในแนวของเขา อ่าเขาเป็นสาย support ก็จริงแต่เขา support ในสิ่งที่เขาเลือกจะ support เขาจะไม่ได้ support ทุกคนอย่างสองหกสามห้าเขา support ได้ทุกคน นึกออกใช่ไหมก็รู้ว่าเออทำกับใครก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้มาคุยกันก่อนถ้าเหตุผลนั้นดีพอหรือว่า มีมีมีคล้ายๆกับสิ่งนั้นเขาเลือกแล้วว่ามันจะต้องมาทำอย่างนี้มันอาจจะมีการจะต้องแบบเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นหรือว่าการก็ต้องแบบปรับตัวอะไรเงี้ยสองหกสามห้าดูจะปรับตัว เห็นคนเป็นสามห้านึกว่ามันปรับตัวง่ายนะแต่คน ลืมนึกไปว่าหกนี่คือเขาต้องเป็นตัวเขาอ่ะมันต้องสบายตรงนั้นอ่ะมันต้องสบายใจอ่ะถ้าไม่สบายใจก็ไม่ทำแต่เมื่อไหร่ที่สองหกสามหกเลือกที่จะทำอ่ะ แสดงว่าสิ่งนั้นมันสบายใจแล้วเขาเลือกมาแล้วอ่ะ มันก็อาจจะมองว่าสองหกสามห้าเวลาไปอยู่ในสถานที่เดียวกันสมมุติอยู่ใกล้กันเงี้ยหรือว่าทำงานที่เดียวกันรู้สึกว่าสองหกสามหกดูดูมีความ alert กว่าดูมีความแบบ นู่นนี่นั่นมากกว่าเออมีของเยอะกว่ามีความที่แบบทำอะไรดูกระตือรือร้นมากกว่าแต่จริงๆมันเกิดจากการที่เขาเลือกมาแล้วเขาจะทำงานที่นี่หรือเขาจะเลือกทำสิ่งนี้เขาก็เลยทำให้คนอื่นเห็นว่าโอเคเขาเต็มที่กับมันส่วนหกสามไม่ใช่ว่าเต็มที่แต่คือก็จะแบบตึงๆหน่อยว่ามีหลักมีเกณฑ์มีนู่นนี่นั่นอ่ะมาคุยกันทำงานร่วมกันจะต้องมาคุยอะไรไงคืออาจจะแบบต้องการความลงลงตัวในในสไตล์แบบทำ ทำด้วยกันเยอะๆเนี่ยมันจะทำงานสำเร็จยังไงอะไรเงี้ย คือนั่นอาจจะเป็นเพราะเขาอาจจะไม่ได้อยู่ ในที่ที่เขาต้องการแต่แรกแต่เขาเลือกหาเหตุผลที่ว่าเออมาอยู่ที่นี่เพราะอะไร ทำไมจึงถึงต้องคือมีเหตุผลรองรับอาจจะไม่ได้ชอบทั้งหมดแต่แต่ว่าถ้าเป็นสองหกสามหกเขาจะตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเขาจะเลือกมาทำงานที่นี่เพราะเขาชอบสิ่งนี้ แต่สองหกสามห้าคือมีเหตุผลว่าจะต้องเออที่มาที่นี่เพราะว่ามันอาจจะมีการพัฒนาทางการเอ่อเรียกว่าทางทางหน้าที่การงานอาจจะไม่ใช่สายตัวเองชอบแต่ต้องมันผ่านตรงนี้ก่อนก็ต้องมาทำแต่ถ้าเป็นสองหกสามหกถ้าเป็นสายที่เขาไม่ชอบหรือ มันต้องผ่านงานตรงที่เขาไม่ได้ชอบเนี่ยเขาไม่ทำเลยนะ <laughs> เขาไม่มาเลย นี่คือความต่างของสองกลุ่มนี้ โดยที่ฐานมันเป็นเลขท้ายเป็นการตัดสินใจมันต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นความต่างของสองกลุ่มนี้คือทำงานร่วมกับคนอื่นได้ทำเต็มที่นะครับแล้วก็สามารถ support ได้ทุกคน แต่ว่าวิธีการเลือกที่เขาจะทำหรือไม่ทำสิ่งไหนอ่ะมันต่างกัน แค่นั้นเองนะครับอ่ะ คนที่ขอมาน่าจะขอประมาณนี้แหละอธิบายให้ฟังก็ประมาณนี้นะครับอ่ะคราวนี้มาด้านหน้า สองหกสามห้าจะดูตึงๆหน่อยเออหน้าตาสวย หน้าตาสวยหล่อก็จริงแต่แบบว่าจะเป็นคนที่แบบ พูดจาตรงๆอ่ะเออเออประมาณแบบชัดเจนแต่ถ้าสองหกสามหกเนี่ย อันนี้คือสายเสน่ห์ล้วนๆเลยนะครับแสดงออกสายสะพรั่งแล้วก็ต้องดูดีตลอดเวลาเขาเป็นคนที่รักษาภาพลักษณ์เก่งสุดๆถ้าถามว่าสอง สองหกสามห้า สองหกสามหกเนี่ยถ้าเป็นสี่ตัวหน้านะสองหกสามหกนี่กิน <laughs> พอมีเอกลักษณ์เป็นห้ากับหกนี่ต่างกันพอสมควรหกนี่คือแสดงตัวให้ดูดีดูแลตัวเองให้มันดู ต่อให้ใครมาคุยก็ต้อง ได้คุยเรื่องที่ดีที่สุดอะไรเงี้ย แต่ถามว่าอันไหนมันดูมันดูหยิ่งมันดูอะไรกว่ากัน สองหกสามห้าผมว่ามัน ไม่ได้หยิ่งขนาดนั้นแต่เขาดูตึงอ่ะ ท่าทางเขาพูดตรงๆอย่างเงี้ยเออบางคนอาจจะชอบสไตล์แบบสามห้าคือเอ้ย มันดูเอ้ยชัดเจนดีเออพูดจาแบบปึ้งปึ้งดีแต่ถ้าเป็นสามหกนะครับมันก็จะเป็นสไตล์แบบ อาจจะเข้าถึงยากนิดนึงเพราะเขาดูมั่นใจแบบ เชิดเชิดนิดนึงอ่ะด้วยความเป็นตัวเขาอ่ะเออนะครับกันแล้วแต่คนชอบนะแต่ถามว่าสองหกสามหกเนี่ยส่วนตัวผมก็ชอบว่ามันดูดีกว่า นะครับมีความมั่นใจในตัวเองเหมือนเรานั่งมองดาราอะไรประมาณนั้นสองสามห้าก็เหมือนมองคนปกติไม่ได้มีอะไร นะครับ แต่ก็ดูสวยดูหล่อปกติถ้าสองหกสามหกนี่ประมาณว่าเหมือนดูดาราเหมือนดูคนที่แบบเข้าถึง เอ้ยอะไรเงี้ยเออเหมือนดูทีวีอ่ะ <laughs> ดูดาราในทีวีอ่ะก็ชื่นชอบได้แต่จะไปคุยนี่ก็คือแบบเหมือนมันเราเหมือนเขาดูดีเกินไปอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่ถ้าใครไม่ได้ไม่ได้กลัวสไตล์ว่าดูดีเกินไปหรืออะไรเข้าถึงก็สองหกสามหกก็ถือว่าเป็นเลขที่แบบ ดึงดูดคนได้ดีนะครับอ่ะนี่คือบุคลิกนะทางด้านหน้านะครับผมอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังคราวนี้เรื่องของ เรื่องเสริมเรื่องการเงิน อันนี้สองหกสามห้านี่เมื่อวานให้กลางๆแต่วันนี้ผมให้เต็มนะเรื่องหาเนี่ยเต็มสิบผมให้สิบเลย <laughs> เก่งมากนะครับเต็มสิบได้สิบเลย ทุกวิถีทางที่ได้มาซึ่งเงินทองเนี่ยเก่งมากนะครับหาได้ตลอดขยันด้วยนะครับในการหาเงินแต่การบริหารจัดการ อาจจะไม่เท่าสองหกสามห้าเท่าไหร่นะครับสองหกสามห้าดูแลการเงินดีกว่าเพราะมันเป็นหกสามห้านะนี่เป็นหกสามหกอันนี้เน้น เน้นหามาใช้ไปครับหามาใช้ไปแต่หาเก่งกว่าก็จริงแต่หามาใช้ไปนะครับ ก็ภาพรวม ถ้าบริหารจัดการเต็มสิบผมให้สักเจ็ดแล้วกันหกถึงเจ็ดนะประมาณนี้ไม่ค่อยเก่ง ใช้เงินเก่งแต่ว่าถ้าหานี่เต็มสิบให้สิบเลย นะครับภาพรวมกลุ่มนี้ให้สักแปดแล้วกันแปดถึงแปดจุดห้านะครับ ก็ให้ระวังการใช้จ่ายไว้ด้วยนะสุดท้ายเรื่องของความรักโอ้แบบนี้บุคลิกแบบนี้หาไม่ยาก คนเข้าหาเยอะแต่ <laughs> ส่วนตัวเขาเป็นคนช่างเลือกไง ก็ต้องเลือกที่ใช่เท่านั้นถูกไหมเออถ้าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็ไม่เอาอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะแล้วยิ่งมีสามหกซ้ำด้วยนะไอ้พวกนี้มันแบบประมาณว่าคนกลุ่มสามหกหกสามนี่คือเลือก เลือกที่ใช่เท่านั้นถ้าไม่ชอบไม่เอาอะไรประมาณนั้น คือมันจะยากไม่ได้เกี่ยวกับคนเข้าหาน้อยอะไรนะมันยากที่ว่าใจเขาอะมันตรงสเปคหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าไม่ตรงก็ไม่เอาก็คัดออกคัดออกอะไรประมาณนั้นช่างเลือกนิดนึงครับ แต่ถามว่า ถึงกับขั้นปิดกั้นตัวเองไหมมันก็ไม่ได้ปิดอ่ะเขาก็เปิดให้คนมาคุยเรื่อยๆสมมติยังไม่มีแฟนนะนะยังไม่มีคู่อะไรเงี้ยก็คนได้คุยเรื่อยแต่ว่าใช้เวลาหน่อย ถ้าเกิดว่าใช่หรือว่าเขาเป็นฝ่ายรุกเองหมายถึงคนสองหกสามหกเป็นฝ่ายเข้าไปจีบเองอันนี้คือใช่ชัวร์ๆ <laughs> ใช่ชัวร์ๆแล้วเขาก็ตั้งใจมากถือว่าเป็นสายเปย์เลยนะถ้าเกิดว่าเลือกใครก่อน ถ้าเขาเลือกนี่ ไม่หลุดแน่ๆยังไงก็ต้องได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ต้องดูคู่ด้วยนะที่เขาไปเลือกนะว่าจะชอบหรือไม่ชอบ ถ้าคู่ไม่ชอบนี่ก็ เขาก็เหมือนตื้อสายตื้ออยู่พอสมควรมันชอบมาก ประมาณนั้นนะครับ ความรักแต่ถ้าเป็นคู่กันไปแล้วนี่โอ้ยหวานแหววเต็มที่เลยนะครับสายเปย์ด้วย จัดหนักจัดเต็มให้ทุกอย่าง ดังหวัง <laughs> ประมาณนั้นนะครับ อ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับที่เปรียบเทียบเป็นซีรีส์เมื่อวานนะที่เลขมันต่อกัน ลองเทียบดูว่าอันไหนชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับหรือว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนหรือจะต้องการคำ ตอบเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักแชทมาได้ทาง ไลน์ ครูเอกหรือว่าทางเพจครูเอกเลขพยากรณ์นะครับหรือทางทิ้งข้อความไว้ที่ YouTube ก็ได้นะครับ เพื่อ อ่าจะได้ถ้าครูเอกสะดวกหรือว่าเห็นก็จะตอบทันทีครูเอกตอบทุกคนนะ ถ้า ถ้าเห็นนะตอบเลย <laughs> นะครับแล้วเป็นครูเอกตอบเองนะไม่ใช่คนอื่นนะเชื่อมันได้เลยว่าครูเอกตอบเอง นะครับเพราะเพจก็มีผมคนเดียวนี่แหละ <laughs> เพจครูเอกไม่มีคนอื่นครับไม่มีทีมงานไม่มีอะไรทั้งนั้นมีแต่ภรรยาที่ดูแลคาเฟ่ให้นะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าใครต้องการคำตอบทักเข้ามาได้นะ โอเคยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel ทุกคุยด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็จะมีการประกาศว่า จะรับสมัครการเรียนไพ่ทาโร่นะเออเป็นไพ่ที่ครูเอกเขียนตำราขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะใช้ความถนัดตัวเองเพื่อกะ เพื่อจะ พบปะกับทุกท่านที่สนใจในโหราศาสตร์เรื่องของการดูไพ่นะครับนอกเหนือจากตัวเลขนะก็จะมาผสมผสานกัน คือแถมให้นั่นแหละ <laughs> เอาไพ่ผสมกับการถอดรหัสเลขมาใส่ด้วยกันดูซิว่ามันจะเป็นยังไงใครสนใจก็ทักแชทเข้ามาวันนี้มีการประกาศไปแล้วนะครับว่าจะรับสมัครนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ